สวัสดีครับ ผมโตโร่โคโมสึครับ กับโคโมสึกันดั้ม Channel วันนี้กันพลาบ้านๆจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ HG อีกกล่องหนึ่ง ซึ่งกล่องนี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็พิเศษพอสมควร จะใหญ่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่ครับ นี่เป็น เอ็ม เอส ศูนย์ หก อาร์ zaku ii High Mobility Type หรือที่เรียกว่า psycho zaku ที่ผมว่าพิเศษเนี่ย คือผมชอบตรงนี้ ตัวของ Backpack หรือ Power Pack ข้างหลังเนี่ย มันค่อนข้างจะใหญ่มากสำหรับใครที่ชอบแบบสายกันพลาแบกของเยอะๆ แบกอาวุธเยอะๆ มีบาซูก้าสักห้ากระบอก มี machine gun มีขวาน มี magazine ที่ติดเหน็บๆไว้ข้างๆ เยอะแยะเลย ผมว่าตัวนี้ต้องถูกใจแน่เลย psycho zaku แล้วก็กล่องก็สวยงามมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวกล่องแผงคู่มือ แล้วก็ตัวของอาวุธและ backpack เลยนะครับ ไปดูกันครับ อ่าเรามาดูกล่องส่องแผงของตัว zaku ii ตัวนี้กันเลยครับ ตัวกล่องนี่สุดยอดจริงๆ ผมว่าสวยงามมากเลยเนี่ยครับเป็น เอ็ม เอส ศูนย์ หก อาร์ zaku ii High Mobility Type นี่เขาเรียกว่า psycho zaku นะครับ เป็นตัวของ Gundam Thunderbolt Version สำหรับ Gundam Thunderbolt นี่ผมเองก็ได้แอบดูละแค่ตอนหนึ่งแต่ก็สนุกดีเนาะเนี่ยครับ Gundam Thunderbolt สำหรับที่มาของ zaku ii เนี่ยว่าจะมาเป็น zaku ii ได้ไงเนี่ย ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากตัวของ Mobile Worker เลยครับซึ่งถ้าใครสนใจตัวของประวัติ zaku เนี่ยผมได้ทำไว้เมื่อตอนที่ผมรีวิว zaku วันครับ เป็น รัมบราวคัสตอม ผมจะติดไว้บนการ์ดทางมุมขวานี้แล้วกันนะครับ อ่ะ อย่าช้าเลยเรามาเปิดกล่องส่องแผงเลยดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยข้างในมันเป็นยังไงบ้าง มาเลยครับ คือเหตุผลที่ผมเอาตัว hg ตัวนี้มารีวิวเพราะว่าผมเองก็เห็นตอนแรกก็อึ้งทึ่งเหมือนกันเนาะสำหรับอุปกรณ์ที่มันเยอะมากเลยว่าเฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยวุ่นวายแบบอลังการมากเลย สามอันนี้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่เป็น machine gun นะครับมันเป็นบาซูก้าเลยครับ เออมันแบบเยอะมากแล้วบาซูก้าที่ถือเนี่ยเป็นตัวของเหมือนกับแจนบาซูก้าเลยเป็น อันเบอร์เริ่มเลย ดังนั้นเนี่ย zaku ii หรือ psycho zaku ตัวเนี้ย มันต้องแบกรับน้ำหนักไว้ค่อนข้างจะเยอะเลยเนาะ แต่ว่าดูแล้วมัน เท่มากอลังการนี่คือขนาด hg นะครับถ้าเป็น เอ็ม จี เนี่ยเออมันจะขนาดไหน เรามาดูคู่นี่คู่ปกก่อนเลย ก็ที่จะไม่ค่อยเห็นในภาคอื่นก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแพ็คข้างหลังเนี่ยครับตัว backpack จะเป็น power pack ที่เกิดขึ้นก็คือว่า เนื่องจากว่ามันเป็น high mobility type ดังนั้นการเคลื่อนไหวมันก็ต้องรวดเร็วเนาะสำหรับภาค Thunderbolt แต่ว่ามันแบกของหนักเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวยังไงได้รวดเร็วถูกไหมครับ มันก็จะมีตัวเนี่ยครับเป็นท่อ เหมือนกับท่อเชื้อเพลิงท่อ ขับแรงดัน ให้ตัวของ mobile suit เนี่ยมีการเคลื่อนไหวรวดเร็ว แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยจุดต่างๆเนี่ย ไปดูนะครับ มันก็จะมี เป็นท่อเล็กๆเล็กสี ออกเหลืองๆทองเหลืองนะครับ ตามตัวเนี่ยจะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับตามตัวต่างๆเนี่ย มันเป็น thruster เป็น thruster ผมเองก็เพิ่งเห็นในตัว Thunderbolt เนี่ยครับภาคนี้ Thunderbolt ว่ามันมี thruster เยอะมากมายขนาดนี้ เพราะเหตุว่าตัวของ ภาคนี้เนี่ยผมแอบเข้าไปดูแล้วนิดนึงตอนเดียวแต่บอกตรง เพลงดนตรีประกอบนี่เพราะมากเลยผมชอบเลย ผมตอนผมดูเนี่ยผมใช้หูฟัง หูฟังเสียบแล้วก็ดูไปด้วยมันเป็นแนวแบบใครชอบดนตรีกลองแจ๊สหรือเป็นพวกเพลงเพลงเนี่ย สุดยอดเลยไม่ว่าจะเป็นการช่วงของการออกรบการหลบหลีกศัตรูเนี่ยผมว่ามัน แจ๋วมากเลยครับ แล้วก็ถึงไหนแล้วเนาะอ๋อคือจะบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะมีตัวของฝั่งซีออนอย่างเดียวนะครับที่มีตัว thruster เนี่ย ฝั่งของสหพันธ์ก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ใหญ่แล้วก็เยอะอลังการเท่านี้นะครับ แน่นะครับตัวของ Pilot ที่ขับตัว mobile suit ตัวนี้ก็คือ ดาริลโรเลนส์ ดาริลโรเลนส์นี่เป็น ace ของทางด้านซีออนเลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นของสหพันธ์เนี่ย ace ของสหพันธ์ตอนตอนนี้ใน Thunderbolt ก็คือ ไอ โอ Fleming ไอ โอ Fleming กับกันดั้มที่มาคู่กันก็คือเป็น Full Armor กันดั้มเนาะ ตัวนี้ครับ จะเห็นว่าเออมันก็เข้าคู่กันดีเนาะ ใครชอบหรืออยากจะติดตามได้ลองไปหาดูกัน ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นแนวกันดั้ม อีกเรื่องอีกแบบหนึ่งที่ดูตัวเอกมัน ทางฝ่ายสหพันธ์มันดู bad boy เนาะใครชอบเนี่ยลองดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผงก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ ก็จะมี สีแดง สีแดงออกเข้มๆเป็นเลือดนกเนาะ แผงสีส้ม ฟอยล์สติ๊กเกอร์ นี่จะบอกว่า เยอะเลย น่าจะเป็นส่วนของเป็นอาวุธซะเยอะครับเนาะ เป็นสีทองทองเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของ อตัวจุก thruster เนาะ กับอ๋อมีนี้มาด้วยเป็น display base ให้มาด้วยโอเคเลย แล้วก็ชิ้นส่วนของ ให้เป็นตัว polycap กับบาซูก้านี่มาอย่างนี้เนาะ เป็นสติ๊กเกอร์ อ่ะนี่ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวเนาะ แผงที่เป็นส่วนของ อาวุธนี่มัน สีดำดีมากเลยครับ เอ่อมันกับ ผ้าเป็นหนังอะไรเงี้ย มาหุ้มส่วนข้อต่อไม่ได้เปิดไว้มันจะเลยดูแบบเออทำเป็นหนังยุ่ยๆๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าอะไรหนังย่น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 อย่างเงี้ย มันก็สวยดีนะเวลาต่อในส่วนที่เป็นข้อต่อหัวเข่า เอ่อข้อศอกข้อพับต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนพวกนี้มันได้รับการปกป้องโดยการห่อปิดไว้ด้วย สีสวยเลย อันนี้เนี่ยแต่ผมว่าสำหรับตัวชิ้นนี้เป็น มันจะเป็นสีทองไม่ใช่เนาะมันออกเป็นแบบ เป็นทองเหลืองคือสีตั้งใจจะออกมาเป็นเหมือนทองเหลืองมั้ง เนี่ยครับ แต่ว่าพอมันมันอยู่บนแผงเนี่ย สีมันดูแบบ เหมือนยางอะ แต่ว่าดูในเรื่องนะครับ mobile suit ทุกตัวเนี่ยส่วนใหญ่ต้องพูดว่าส่วนใหญ่ดีกว่าตัวที่เป็นสีเหลืองทองทองเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยครับเหลืองทองหม่นๆเนี่ยครับ นี่ เนาะเราดูไปทีละแผงทีละชิ้นเลย นี่ ตัวของฟอยล์เป็นยังไงบ้างดูสิ นี่บาซูก้า นี่ ใหญ่มากเลย แล้วก็ส่วนที่เป็นสีส้ม อ่ะนี่ อย่างท่อของตัวซาคุ psycho zaku เนี่ย ท่อก็จะเป็นเหมือนกับ หุ้มหนังเนาะผมไม่รู้ว่าเรียกอะไร มันเหมือนหุ้มหนังมันจะเป็นย่นๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับ zaku ii ที่เป็นแบบปล้องๆสีแดงเออสีแดงนี่แดง แดงดีแล้วสวยดีครับ จะเห็นเนี่ยครับ ตรงหัวไหล่เนี่ย มันจะ มันจะไม่เหมือนกับตัวคู่มือเท่าไหร่ คู่มือผมไม่แน่ใจว่าตัวถ้าเป็น เอ็ม จี เนี่ยมันจะเหมือนคู่มือไหม แต่ตัวเนี่ย hg เนี่ยครับ คู่มือจะเห็นว่า ตรงหัวไหล่เป็นสีส้มครับ สีส้มสีส้มแล้วก็มีสีเงินคาดแต่ผมดูแล้วว่า สีส้มเนี่ยมันไม่มี เนี่ยมันมีแค่นี้ครับสีส้ม ดังนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นตัว สีเหลืองมากกว่าเนาะ มันก็จะเขาจะใช้เป็นสีตัวสีเหลืองตัวนี้มากกว่าเนี่ยตัวเป็นหนามๆที่หัวไหล่ไม่ใช่เป็นสีส้มเนาะ เรามีคู่มือละเรามีแผงละ มาดูตอนต่อเลยครับ ครับผมก็ได้เพิ่มตัวของจุก thruster สีทองเหลือง ไว้บนตัวของ backpack แล้วก็ตัวของท่อ booster ทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้ว มันเพิ่มความอลังการและความเท่ให้กับตัว backpack นี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว backpack ตัวนี้เองก็ใช้เวลาทำงานพอสมควรเนาะ ผมว่าอย่างนั้นคลิปนี้เนี่ย อาจจะต้องปิดท้ายด้วยตัวของ backpack แล้วกัน ส่วนคลิปหน้า เรามาดูกันว่าตัวกันพลาเนี่ย zaku two High Mobility Type หรือที่เรียกว่า psycho zaku เนี่ย จะ มีความสวยงามยังไง แล้วเราจะเอาตัวของกันพลาตัวนั้นมาแปะคู่กับ backpack ตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะโพสท่าได้ยังไง เพราะว่าอุปกรณ์มันหนักแล้วมันเยอะมาก ดูซิว่าตัวของ Action Base จะสามารถรับได้ไหม ยังไงซะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Ring Bell ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมโตโร่โคมาสึสวัสดีครับ